เอาเลยครับผมวันนี้เราอยู่กันใน Roblox กับ map Find the Cartoons วันนี้ผมจะพาทุกคนไปย้อนความทรงจำในวัยเด็กครับไปตามหาการ์ตูนที่ทุกคนเคยดูหรือว่ารู้จักกันมาก่อนนะครับเพื่อนๆรู้จักเรื่องไหนเคยดูเรื่องอะไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปหานั้นต้องดูก่อนการ์ตูนพีเดียมีเราหากี่ตัวเนี่ย3 5 10 15 20 25 30 ตัวครับผมโอ้มีกาฟิลด้วยไปหากันเลยครับเจอแล้ว1ตัวทุกคนกดวิ่งตรงนี้นะนี่คือดอเวนเย่ได้แล้วนะครับผมบางทีชื่ออาจจะไม่เหมือนกันในการ์ตูนเป๊ะๆนะครับเพราะว่าเนื่องจากกันลิขสิทธิ์นะครับผมตรงนี้มีไหมเนี่ยเห็นหัวแวบๆนี่คือแอนเป็นเรื่องเดียวกันนะครับผมมาเช็คหลังบ้านดูหน่อยสิเข้าในบ้านได้ปะไม่ได้นะครับทุกคนครับเราต้องมาดูที่หลังบ้านนะครับผมกระโดดเข้ารั้วไม่ได้อีกเวรกรรมไปตรงนู้นก็แล้วกันมีบ้านหมาด้วยบ้านน้องหมาเข้าไม่ได้นะครับผมนี่ผมเจอแล้วนี่แหละแก๊งของอ้าว ยังไม่ได้เก็บเลยเมื่อสักครู่นี้ <laughs> นี่คือกัมบอครับผมยังไม่ได้เก็บเลยเมื่อสักครู่นี้อ่ะจู่ๆก็ได้เฉยเลย Gravity Falls ครับสมัยเป็นเด็กๆนี่ผมตื่นมาตั้งแต่ตี 5ครับเพื่อมารอดูการ์ตูนเรื่องนี้แล้วเรื่องนี้ฉายกี่โมง7 โมงเช้าครับผมช่อง7ตื่นมาตี 5ตื่นมาทำไมวะเนี่ย <laughs> คือไม่เหมือนยุคนี้นะยุคนี้เนี่ยมือถือเครื่องเดียวครับผมดูได้ทุกเรื่องทุกเวลาครับผมขอแค่มีอินเทอร์เน็ตนะครับทุกคนฮะดูตรงไหนก็ได้อ้าว ผมยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ยได้แล้วอ่ะนี่คือกีเดียนครับผมทุกคนครับไม่ต้องกระโดดขึ้นไปเก็บนี่ลุงสแตนค่าเข้า20 บาทเข้าข้างในได้ไหมผมอยากไปดูอ่ะว่าด้านในกระต๊อบพิศวงมีอะไรเข้าไม่ได้นะครับทุกคนครับดิปเปอร์อยู่ด้านบนเราจะต้องกระโดดขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เก็บเลยดิปเปอร์เย่ ได้มาแล้วและไหนคู่หูของเขาว่านี่ไงนี่ครับผมคู่หูเขากับน้องหมูสุดน่ารักนี่คือ
หญิงที่จะอาเจียนคือมาเบลน้องสาว
กับวอร์เดนถึงผมจะเข้าไปด้านในกระต๊อบพิศวงไม่ได้แต่ผมก็นั่งเก้าอี้ด้านหลังบ้านได้นะครับผมเพื่ออะไรเนี่ยไปหากันต่อครับทุกคนครับน่าจะหมดแล้วนะที่กระต๊อบพิศวงตรงนี้น่าจะมีแค่5ตัวละครนะครับผมตรงนี้มีแท้งน้ำด้วยขึ้นไปด้านบนได้ปะไม่ได้นะครับผมไปต่อกันที่ทะเลเลยครับเรื่องนี้เรื่องอะไรเอ่ยผมไม่เคยดู <laughs> ใครรู้จักคอมเมนต์บอกทีนะครับผมนี่คือใครเก็บมาเลยนี่คือ Muscle Man เรื่องเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยกับกระต๊อบพิศวงหรือไม่ใช่น่าจะไม่ใช่มากกว่านะครับทุกคนนะเจ้านกนี้ผมไม่รู้จักนะครับมาจากเรื่องอะไร แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวครับผมกำลังนั่งอาบแดดอยู่เลยนะครับไม่ใช่สินั่งอ่านหนังสือเล็กบี้โอเค ในโซน beach ตรงนี้น่าจะมีแค่3ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปดูในน้ำต่อนะเราสามารถลงน้ำได้ปะเนี่ยต้องลองแล้วแหละครับผมมาโดดลงน้ำปุ่มเฮ้ยเราว่ายน้ำได้ด้วยแต่ในน้ำไม่มีใครเลยครับผมเพราะฉะนั้นขึ้นไปคืนครับเฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะ นี่ใช่หรือเปล่าเอ้าไม่ใช่นี่เป็นเรือเฉยๆครับทุกคนโอเคเราจะต้องไปที่โซนนี้กันบ้างนะครับผมเมื่อสักครู่นี้เราเข้าไปเช็คตรงนี้แล้วตรงนี้แล้วแล้วก็ตรงนี้นะครับผมมาฝั่งขวากันบ้างเจอแล้วเห็นหางโผล่มาแต่ไกลเลยนี่คือกอดซิลล่าไม่ใช่ครับผมมิสเตอร์กัตครับจากเรื่องอะไรใครรู้คอมเมนต์ครับผมเราสามารถเข้าบ้านได้ไหมอ่ะไม่ได้นะทุกคนมีบ้านเป็นโมเดลสวยๆเฉยๆนะครับอันนี้มีป้ายติดไว้ด้วยคืออะไรอ่ะเป็นโค้ดเหรอน่าจะเป็นโค้ดนะครับตรงนี้ มีรถด้วยรถอะไรเอ่ยข้างหน้ารถมีหัวลาด้วยนะครับผม <laughs> เอาหัวลามาติดรถเหมือนจะเป็นรถเอเลี่ยนหรือไม่ก็หน่วยพิทักษ์โลกอะไรสักอย่างนะครับผมเพราะว่ามีจานดาวเทียมด้วยนี่ไงตรงนี้ครับทุกคนเราไม่สามารถเข้าไปในรถได้ใช่ไหมเข้าไม่ได้ครับผมโอเคไปหาต่อ นี่ไงโค้ดครับผมที่เราจะต้องเอาเลขเอ้ยนี่พิซซ่าอยู่ด้านบนครับทุกคนเราต้องกระโดดขึ้นรถตรงนี้จากนั้นก็กระโดดมาตรงนี้พิซซ่าพิซซ่า พิซซ่าสตีฟครับทุกคนครับเดี๋ยวผมไปดูโค้ดก่อนผมกำลังสงสัยว่าเราต้องนับโค้ดจากฝั่งนี้หรือว่าฝั่งนี้ก่อนครับทุกคนมิสเตอร์กัตรู้ไหมถ้ารู้นายช่วยบอกเราทีฝั่งนี้มี3แล้วก็2นะครับผมด้านหลังตรงนี้ส่วนฝั่งนี้ก็จะมี2 3 2 2และเฮ้ยกาฟิลมาอยู่ตรงนี้นี่เองหาโค้ดเพื่อเปิดประตูแห่งความลับมองหาหมายเลขที่อยู่ภายใน map ขอให้โชคดี <laughs> มองหาหมายเลขนี่ไงผมเจอแล้วครับผมทุกคนครับอีกหนึ่งตัวก็คือ3นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น3 2และ2 3โอเค3 2 2 3กด enter ไม่ได้ครับผมอ๋อทุกคนเขามีใบให้เราอยู่นี้ครับก็คือว่าหมายเลขแรกเนี่ยจะเป็น2นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องนับจากด้านนี้ไปนะครับก็จะเป็น2 3 3 2ผมว่าได้แน่นอนรอบนี้2 3 3 2 2 3 3 2 enter ก็ยังไม่ได้อยู่ดีครับผมงงไปหมดแล้วเนี่ยนับจากตรงนี้มาก่อนก็คือ2และตามด้วย3จากนั้นก็มาที่3ตามด้วย2เฮ้ยไม่ใช่ดิมันต้อง2 3 2 3อ๋อมันต้องวนไปใช่ไหม2 3 2 3 enter เย้ เราแก้ puzzle ได้แล้วโอ้ยกว่าจะเรียงรหัสถูกทุกคนครับเมื่อสักครู่นี้ที่เราหารหัสแก้ puzzle กว่าจะได้นะครับผมทุกคนดูอะไรนะตรงนี้ครับเมื่อสักครู่นี้มีเพื่อนเราเขาวิ่งผ่านมาทางนี้ครับแล้วก็ชน map ตรงนี้ครับผมเพราะฉะนั้นเราสามารถเปิด shift lock เข้าไปได้เลย <laughs> แล้วเราจะหารหัสแก้กันทำไมวะเนี่ยนี่คือคุณปู่ครับผมทุกคนโอ้ my god หรือไม่ก็กระโดดเข้านี้ก็ได้ <laughs> ทำไมเราฉลาดขนาดนี้ เสียเวลาต้องนานครับผมทุกคนมาตรงนี้ต่อเลย นี่บ้านใครเนี่ยเข้ามาดูด้านในมีหรือเปล่า ขึ้นไปดูชั้น2ครับผมชั้นแรกไม่มีแล้วชั้น2ก็ไม่มีเหมือนกันครับผมอาจจะกำลังสร้างอยู่ ผมเจอสุสานตรงนี้มีสุสานจะมีหรือเปล่าหุยเราสามารถทำลายสุสานได้งั้นอาจจะมีตัวการ์ตูนซ่อนอยู่ก็เป็นได้ครับผมเดี๋ยวผมต้องไล่ดูก่อนนะว่ามีไหมวิ่งไล่ลือทั้งสุสานแล้วนะครับผมสรุปไม่มีเพราะฉะนั้นไปที่อื่นต่อครับผมเฮ้ยผมจำตรงนี้ได้ดี นี่คือโซนสปอนบ๊อบใช่ไหมนี่ไงเจอแล้วเจ้าสควิดครับผม <laughs> แกมาอยู่ตรงนี้นี่เองผมคิดว่าแต่เจ้าสปอนบ๊อบจะอยู่ใต้น้ำซะอีกนะครับโหนี่สเนลเห็นแล้วใช่ปะเนี่ยใช่ครับผม
ผมพลาดอะไรหรือเปล่า
ร้านอาหารมิสเตอร์แครบนี่ไง แต่นี่ไม่ใช่ครับผมนี่เป็นแค่โมเดลครับเพราะฉะนั้นเขาจะต้องอยู่ในร้านผมเจอพระเอกของเราแล้วสปอนบ๊อบพระเอกของเรื่องเลยนะครับผมแล้วก็มิสเตอร์แครบอยู่ตรงนี้เจ้าปูมานี่เลย นี่มันคุณนายพัฟเรายังไม่เห็นแพทริกเลยนะครับทุกคนฮะมีแพทริกด้วยนะครับผมเมื่อสักครู่นี้ผมเห็นอยู่นี่ไงโอเคเราจะต้องตามหาครอบครัวของเรื่องสปอนบ๊อบอุ๊ยขึ้นรถได้ด้วยเหรอสามารถขับได้ปะเฮ้ยขับรถได้ด้วยครับผมทุกคนเจ๋งอ่ะโอ้โหลุงนี้มาเอารถก่อนดีกว่าจะได้ไม่ต้องเดินนะครับไปเราจะขับรถหากันนะครับทุกคนฮะเฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้วนี่คือใครครับผมนี่คือ
Pearl Crab.
โอเคไปหากันต่อนี่ไงผมเจอแล้วแพทริกเขามาแอบอยู่ตรงนี้นี่เองครับทุกคนจริงๆไม่ได้แอบหรอกเราไม่เห็นเฮ้ยเพื่อนไปเปล่าไปเปล่าขึ้นเลยขึ้นเลยอ้าวไม่ไปเหรองั้นเราไปนะมาตรงนี้ เราก็เก็บแพทริกเลยครับผม <laughs> รถไหลชนเพื่อนเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกคนแพงต้นเจ้าไวร้าย
แมงมุมเหรอ
ไปครับผมเราจะไปหากันต่อที่ตรงนี้ก่อนกันละกันอย่าบอกนะว่าแซนดี้เย้ เจอแล้วแซนดี้ครับผมเข้ามาด้านในว้าวด้านในเหมือนเป็นอีกมิติหนึ่งเลยแฮะต่อไปเรือผีสิง Flying Dutchman ขึ้นไปดูด้านบนกันหน่อยนะครับผมว่ามีใครให้เราเก็บหรือเปล่านะอย่างน้อยๆต้องมีโจรสลัดแหละปะผมว่าไม่น่าจะมีแล้วแหละทุกคนฮะโอเค very good ไม่มีครับผมลงไปคืนไหนขอดูซิเราเก็บไปได้กี่ตัวละครแล้วครับผมทุกคนฮะขาดกี่ตัวละครมีพิสโมฟินเจคนอมนอมและบานาน่า5ตัวละครนี้นะครับที่เหลือเก็บไปหมดแล้วครับผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปโซนสุดท้ายที่ยังไม่ได้สำรวจนั่นก็คือโซนนี้นั่นเองว่ายน้ำข้ามเกาะไปเลยครับเห็นแล้วเห็นมาตั้งแต่ระยะ300เมตรเลยนี่คือเจคครับผมและก็ฟินตรงนี้ได้2ตัวแล้วส่วนนี้ก็คือนอมน้ำนอมผมจะขึ้นไปเก็บไงอ่ะเอาเมื่อสักครู่นี้เพื่อนก็เหยียบหัวเราหรือเปล่า เพื่อนขอเหยียบหัวขึ้นไปเก็บหน่อยลงมาก่อนฮัลโหลเอาเพื่อนหายซะงั้น ฮึบเย่ขึ้นมาได้แล้วแล้วก็เก็บหน่อมน้อมเลยครับผมทุกคนนะฮะลองขึ้นไปดูบนต้นไม้บ้างนะครับผมว่าจะมีตัวอะไรให้เราเก็บนะครับเราเก็บไป3ตัวแล้วขาดอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือพิทโมเฮ้ยขาด2ตัวดิมีบานาน่าอีกตัวหนึ่งครับผมเอ้าในบ้านตรงนี้ลงได้เหรอได้ไหม ลงได้ลงได้ลงได้เย่เข้ามาด้านใน ไม่มีอะไรเลยอาจจะต้องหากุญแจมาเปิดในหีบสมบัติตรงนี้หรือเปล่าครับแล้วก็ข้างในอาจจะมีบานาน่าอันนี้เราคิดไปเองนะครับผม <laughs> นี่ไงเจอแล้วครับผมพิสโม และตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือบานาน่าอยู่ไหนอ่ะประตูต้องคลิกนะครับเป็นการเปิดประตู ตรงนี้มีห้องลับด้วยครับผมผมจะต้องซูมหน้าจอเข้ามาดู เอา นี่มันที่ที่พิทโมอยู่นี่นะไม่ใช่ห้องลับ <laughs> ไอเราก็คิดว่าแต่ห้องใต้หลังคาอะไรแบบนี้นะครับผมเผื่อจะมีบานาน่าอยู่ไม่มีนะครับทุกคนแสดงว่าบนต้นไม้ไม่น่าจะมีแล้วแหละในบ่อน้ำล่ะลงได้ปะเผื่อกล้วยจะอยู่ในบ่อน้ำไงไม่มีครับผมอยู่ไหนอ่ะเจ้าบานาน่า เจอแล้วบานาน่าโอ้ยมาแอบอยู่หลังภูเขาตรงนี้นี่เองครับผมบานาน่าโจครับภูเขาหลังบ้านเลยนะทุกคนฮะตรงนี้ครับ เอาเลยครับผมสำหรับ Find the Cartoons ในคลิปวิดีโอนี้เราได้ทำการหาครบทั้ง30ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเย้ เดี๋ยวก่อนขอตรวจสอบดูให้แน่ใจอีกครั้งหนึ่งก่อนครับผมว่าหาครบทั้ง30ตัวแล้วจริงๆหรือเปล่านะครับเผื่อจะพลาดตัวไหนไปครับผมมีแอนบิซาสตีฟพิชโมสแตนลีย์กัมบอลฟินเจคกีเดียนดอวิงเมเบิลมิสเตอร์กัสแพงตอนแกนปามอริก้าหน่อมน้อมกาฟิลแพทริกมิสเตอร์เพิร์ฟเพิร์ฟแคปสปอนบ๊อบแซนดี้บานาน่าโจสควิดแกลลี่มิสเตอร์แคปมัสเซิลแมนลิกบี้วอร์เดนดิปเปอร์และกาฟิลครบทั้ง30ตัวแล้วเย้ เหนื่อยเอาละครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและถ้าหากเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับใครที่อยากจะดูคลิปอื่นๆอีกสามารถกดเข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับผมลิงก์แบบนี้อยู่ใต้ description นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและก่อนจากกันไปนั้นเพื่อนๆชื่นชอบตัวละครการ์ตูนจากเรื่องอะไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบายเย้วู้